ค่ะวันนี้พบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนะทุกคนวันนี้แม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูแปลงหนึ่งไร่กับหนึ่งงาน ก็คือแปลงของแม่น้องไอติมเนี่ยค่ะ ว่าทุเรียนเรา
แปลงนี้เขาปลูกอะไรครับ
มันเป็น ปลูกทุเรียน
เออบอกบ้างครับ
อ่าปีกปลูกทุเรียนหมอนทองค่ะ
เออ
ว่าทำไมใบของเรามันร่วงนะคะ ทุกคนก็ให้พ่อใหญ่หนวดบรรยายนะคะพ่อใหญ่หนวดบรรยายให้ทุกคน
บอก ให้ให้ผมนี่แหละบรรยาย
หรือว่าให้เอฟ ซี ใช่
อ้าวครับอ่าสวัสดีครับวันนี้วันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่าทุเรียนแปลงนี้ก็เป็นแปลงสาธิตของเราหรือเป็นแปลงอ่าทดลองก็ว่าได้ปลูกทีครับหนึ่งไร่หนึ่งงานปลูกไปที่ร้อยกว่าต้นไอ้ย่าบางท่านก็ตกใจเลยเอ้า สังเกตดูใบนะครับ อ้าวไม่ใช่ให้ให้ดูใบทุเรียนนะครับ
ใบทุเรียน
ไม่ได้ให้ไปดูใบนะครับประเทศอาหรับเอมิเรตส์ไม่ใช่นะครับ
นี่ก็คือ มาคาดโคนใช่ไหมพ่อใหญ่หนวด
ดูยอดของเขาเป็นลักษณะเช่นนี้ อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่าบางท่านก็บอกว่าเพี้ยไก่แจ้เพี้ยจักจั่นหรือไลแดงเข้าทำร้ายทำลายอ้าวไม่ใช่นะครับอ่าตั้งแต่กับผมเองพ่อใหญ่หนวดก็มาสังเกตดูดีๆแล้วมันไม่ใช่ครับ สรุปแล้วที่สวนของเราเจอวิกฤตครับ ราก ของเขาโดนเชื้อราทำลายใช่แล้วครับพี่น้อง อ่ารากของเขานะครับอ่าสำหรับเมื่อวานนี้ ผมก็ทำการพ่นยาฆ่าหญ้า พ่นยาฆ่าหญ้าเมื่อวานนะครับอ่าเมื่อวานก็ยังไม่ตายหรอกครับพี่น้องก็กำลังเหลืองๆแล้วทีนี้วันนี้ก็มาทำการคาดโคนเอาแม่น้องไอติมคาดโคนใช่ไหมครับ
จ้ะมาคาดโคนเนี่ยก็คือให้
เอาให้ให้แม่น้องไอติมคาดโคนออก
ให้เขาแห้งให้เขาแห้งแบบเชื้อราเขามีเชื้อราลงไปในรากเขาแล้วทุกคน
ให้เขาแห้งให้แสงแดดกระทบลงไปในดินเพื่อให้ไม่ให้เชื้อราขยายเผ่าพันธุ์ได้ต่อไปแล้วทีนี้ ในเมื่อโล่งเตียนแล้ว ก็ทำการ พ่นยา ของเขา ยาป้องกันเชื้อราก็มีหลายยี่ห้อหลายบริษัทเดี๋ยวก็พ่อใหญ่หนวดจะทำการทำแทมลิงก์ไว้ท่านก็เข้าไปซื้อหรือเข้าไปดูตรงนั้นนะครับ ทำที่ที่อยู่ใต้คลิป ท่านก็เข้าไปดู บอกตามตรงนะครับ แปลงแปลงนี้โดนโดนหมดทุกต้นเลยครับ เราสังเกตดูแล้วสรุปแล้วเชื้อราที่อยู่ในดินนะครับ ราตัวนี้เราก็ไม่ไม่ทราบแน่ชัดว่ามันเป็นราชนิดไหนเป็นราตัวไหนเพราะเรามันไม่ใช่นักวิชาการเราแค่คาดการคาดเดาแค่นั้นเองอ่าแล้วทีนี้ ถ้าเรา เราจะทำการ รักษาเขา ว่าจะหายหรือไม่หายก็โปรดติดตามตอนต่อไปเราพ่น ทางใบได้หนึ่งครั้งแล้วนะครับ สำหรับทางดินเราก็จะทำการพ่นเหมือนกันนะครับ ก็มีทั้ง ยาเชื้อราทางดินและก็เชื้อราทางใบก็นั่นแหละครับพี่น้อง สำหรับต้นนี้ เห็นถนัดชัดเจน ใบเขาจะออกเหลืองก่อนนะครับเหลืองแล้วก็หงิกงอแล้วก็ร่วงหล่น นี่ครับ ลักษณะใบอยู่ลักษณะเช่นนี้ ทำไมเชื้อรามาจากไหน เชื้อรานี้มาหลายสาเหตุนะครับ ส่วนใหญ่จะมากับกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ เวลาเราใส่ช่วงหน้าฝนแล้วทีนี้ไปถูกน้ำเขาก็เกิดการเป็นเชื้อราได้ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์นั่นแหละครับเป็นตัวพานำของเชื้อโรคเข้ามาเราก็ไม่ได้ว่าปุ๋ยอินทรีย์ทุกบริษัทนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับบางบริษัทเขาก็ดีแต่บางบริษัทเราก็ต้อง คำนึงถึงด้วยว่าเขาผ่านการฆ่าเชื้อรามาหรือไม่แต่ถ้าไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อรามานี้ก็อันตรายเพราะทุเรียน เป็นเชื้อราง่ายมากครับ ทุเรียนนี่จะเป็นเชื้อราง่ายมากเลย โอ้ยเอาไงดีนะครับพี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปว่าเราจะรักษาหายหรือไม่นี่แหละครับพี่น้องเอ๋ย เป็นเช่นนี้ ก่อนที่เราจะคาดโคน เราก็ทำความสะอาดแปลงของเราหรือตัดหญ้าแต่สวนของผมตัดไม่ทันแล้วครับพี่น้องก็ทำการพ่นยาฆ่าหญ้าเลยก็พ่นเมื่อวานแต่ยายังไม่ออกฤทธิ์ก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้ก็อีกสาเหตุหนึ่งที่เชื้อราเข้ามามาได้ ก็ทุเรียนแปลงนี้ก็อายุสามปีนิดๆครับ ปกติช่วงเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วใบเขาสวยงามมากแล้วทีนี้ หมดฝนเข้าสู่ฤดูหนาวเขาออกอาการทันทีเลย นั่นเป็นเช่นนั้นไป เราคาดโคนออกไป เรียบร้อยแล้วสังเกตดูดีๆนะครับใบเขาก็ยังร่วงหล่นมาอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ใบเขาอยู่ลักษณะเช่นนี้นี่แหละครับ โอกาสจะเป็นโรคเน่าคอดินนี้มีเยอะเลย เราต้องขุดดูที่รากของเขาว่ารากเขาเป็นเช่นไร นี่แหละครับ ทุเรียนถ้าได้ติดโรคแล้วก็บอกตามตรงนะครับ รักษายากมากครับพี่น้องส่วนใหญ่เราจะป้องกันซะมากกว่าแต่ที่สวนของเราก็ต้องขอกราบเรียนเลยว่าเราทำไม่ทันจริงๆถึงได้เกิดเป็นเช่นนี้ แล้วทีนี้ก็ก็มาการรักษาว่าจะหายหรือไม่หายแต่บางแปลงนะครับมีเป็นสิบไร่ยี่สิบไร่ตายทั้งหมดเลยก็มีนะครับเคยมีนะครับทางจันทบุรีระยองตราดนี้ แถวอำเภอ ขลุงแถวท่าใหม่แถวมะขามโอ้บางแปลงนี้ก็น่าสงสารผู้เป็นเจ้าของก็ขอแสดงความเสียใจด้วยบางครั้งก็โอ้ยตายยืนต้นตายสวยงามมากเลย เยอะเลยครับพี่น้องแต่ส่วนของเรานี้จะเอาเป็นเช่นไรนี่แหละครับอ่าในเมื่อเราป้องกันป้องกันแล้วแล้วทีนี้เราก็ต้องให้เขาแตกใบอ่อนมาเลยครับพี่น้องอ่าเพราะเราคงคงไม่เอาลูกแล้วล่ะปีนี้เราเอาไม่ได้ได้แหละเพราะเป็นทุเรียนเล็กแล้วก็ทุเรียนเราก็ติดโรคฉะนั้นเราก็คงไม่เอาแล้วแหละเราจะทำการป้องกันเชื้อราอ่าสำหรับทางดินนี้ถ้าท่านใดก็บางบางท่านก็ใส่ ปูนขาวหรือโคโรไม้ ท่านก็ หวานหวานรอบๆให้เขาแล้วก็มียาอีกหลายชนิดที่ลงทางดินท่านก็เอามา ราดทางดินทางใบก็มีอีกหลายชนิดท่านก็มาพ่นทางใบเน้นไปที่รักษาเขาก่อนครับปุ๋ยก็ค่อยๆให้เติมทีละเล็กทีละน้อยให้กินน้อยๆแต่บ่อยครั้งไม่ใช่ว่าให้ครั้งเดียวสองกิโลสามกิโลเลยก็ไม่ได้ในเมื่อเขามีอาการอยู่ในลักษณะเช่นนี้เอาครับพี่น้องจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องรักษากันต่อไป นี่แหละครับลักษณะเช่นนี้ครับ สรุปแล้วแปลงแปลงนี้ ที่ทุเรียนที่สวนของแม่น้องไอติมนี้ มีอยู่หลายจุดนะครับ เป็นเฉพาะจุดนี้นะครับเป็นเฉพาะจุดนี้ เป็นเฉพาะจุดนี้ จุดอื่นๆก็ก็ไม่ได้เป็นนะครับใบเขาก็ยังสวยแล้วก็ไม่มีร่วงหล่นแล้วใบก็ไม่ได้เป็นก้านธูปเหมือนข้างบนอย่างนั้นแต่แปลงนี้เป็นลักษณะเช่นนี้ครับ เราเห็นมา เมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อเห็นเมื่อเดือนที่แล้วเราก็สันนิษฐานไว้ว่าอ้าวเขาอาจจะเป็น พวก ไรแดงมาลงหรือเปล่าเราก็พ่นยาเข้าไปพ่นยาเข้าไปแล้วก็ไม่หาย เพี้ยจักจั่นเพี้ยไก่แจ้เราก็ป้องกันรักษาไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่หายสรุปแล้วเราก็มาพันธงตรงที่ว่ารากของเขาเจอเชื้อราเข้าทำลายซะแล้วครับพี่น้องโอกาสเป็นโรคเน่าคอดินเยอะเลยอ้าวในเมื่อเป็นโรคเน่าคอดินนะป้องกันเขาสิครับ ป้องกันเขา เราก็ทำความสะอาดโคนเขาเพื่อให้แสงแดดกระทบลงไปในดินเพื่อยับยั้งไม่ให้เชื้อราเจริญเติบโตหรือขยายเผ่าพันธุ์ออกไป เชื้อรานี้ฆ่าไม่ค่อยตายนะครับ เชื้อรานี้ฆ่าไม่ค่อยตายแต่เราสามารถป้องกันเขาได้ นี่นะครับพี่น้องมันมันฆ่ายากนะครับเชื้อรา ก็อยู่ในลักษณะเช่นนี้เอาละครับพี่น้องครับก็พ่อใหญ่หนวดก็มา ให้ท่านชมว่าสวนของเรา ทุเรียนแปลงนี้เขาเป็นโรค ติดโรคไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ติดโรคระบบรากของเขารากหากินของเขาถูกเชื้อราเข้าไปรบกวนเข้าไปทำลายแล้วยอดใบก็ออกอาการลักษณะเช่นนี้นู่นละครับพี่น้องอ้าวรักษากันต่อไปจะหายหรือไม่หายก็โปรดติดตามกันต่อไปครับอ้าวแม่น้องไอติมมาครับผม
ก็พ่อใหญ่หนวดก็บรรยายเลยนะทุกคนก็
เอา
แม่น้องไอติมก็บรรยายถูกมั่งไม่ถูกมั่งอะไรเนาะก็เลยให้พ่อใหญ่หนวด
ไม่ไม่ใช่ว่าถูกบ้างไม่ถูกบ้างไม่ถูกเลยแหละบางครั้งอ่ะ
<laughs> ไม่ถูกเลยใช่ไหม ก็ถือว่าฟังเป็นตลกไปแล้วกันนะก็จะเอา
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วครับเนี้ย
จะเอาเรื่องจริงก็คือพ่อใหญ่หนวด
บ่เอา
อ่า เอาสำหรับคลิปนี้เขาจบเป็นเท่านี้เนาะค่ะใครอยากจะรู้ว่าแปลงนี้มันจะเป็นยังไงก็ติดตามไปนะทุกคนว่าเราจะรักษาหายไหม
บ่ อ่าก็ต้องต้องรอดูกันว่า
สำหรับคลิปนี้อ่ะ ค่ะ
อ่าเราจะป้องกันหรือรักษาเขาหายหรือเปล่า
เพราะว่า เนี่ยเขาก็ออกแทงยอดออกมาใหม่นะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่แทง
เอา ก็
ค่ะแทงยอดอยู่
ก็เพิ่งเราเพิ่งพ่นยาไปแค่ครั้งเดียวเอง
ใช่
อีกประมาณสักห้าหกวันเราก็จะทำการพ่นอีกหนึ่งครั้ง อ่าทางดินเราก็เอาปูนขาวมาใส่แล้วก็พ่นยาทางดินด้วย
แล้วก็พยายามให้
พยายามให้ให้
แดดเขา
ให้แดดกระทบลงไปในดินให้ได้เพื่อให้เขายับยั้งเชื้อราไม่ให้ขยายเผ่าพันธุ์ต่อไป
ค่ะก็สุดความพยายามของเราเนาะอ่ะ
เอาครับ เออ
สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ทริปหน้าพอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ